กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของโศกนาฏกรรมทางความรักรักสามเศร้าเราสามคนผัวใหม่ก็อยากได้ผัวเก่าก็ยังคาอยู่แผลนี้ผัวใหม่ได้ไปแจกจ่ายความตายให้ผัวเก่ากันเพื่อนมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะเขาชื่อว่าน้องปีใหม่กันเพื่อนเป็นสาวสวยหน้าตาดีนมสามร้อยห้าสิบซีซีกันเลยทีเดียวก่อนหน้านั้นตัวของปีใหม่มีผัวอยู่หนึ่งคนกันเพื่อนผัวของเขาชื่อว่าเบียร์คบกันได้ประมาณห้าปีมีลูกหนึ่งคนกันเพื่อนสองคนนี้แรกๆก็รักกันดีระยะหลังมีปัญหากันก็เลยเลิกลากันไปได้ประมาณ สามสี่ เดือนกันเพื่อนหลังจากนั้นนะตัวของปีใหม่ก็รู้สึกเหงาจิ๋มและเหงาใจกันเพื่อนเขาก็เลยไปคบกับผู้ชายอีกหนึ่งคนชื่อว่าเต้ยเป็นผัวใหม่ของเขากันเพื่อนตัวของเต้ยเองก็ไปไปมามาระหว่างบ้านของปีใหม่กับบ้านของตัวเองกันเพื่อนในระหว่างนั้นเองตัวของเบียร์ก็ยังคาราคาซังคารูกันอยู่กับปีใหม่กันเพื่อนเนื่องจากเขาเองมีลูกกับปีใหม่ก็เลยไปไปมามาระหว่างบ้านของเขากับบ้านปีใหม่เช่นเดียวกันกันเพื่อนในนามแฟนเก่า รู้ข่าวก็ดีใจแล้วพูดสักคำดื่มน้ำสักแก้วแล้วพี่ก็จะลาไป ขอโทษที่มาแบบจู่โจมจนน้องแปลกใจ เหตุผลคือทนไม่ได้ รักพ่ายแต่ใจยังคิด จะร้องทำไมร้องไปเรื่อยนะครับนะหลังจากเบียร์ไปไปมามาระหว่างบ้านตัวเองกับบ้านปีใหม่มันสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับเต้ยผัวใหม่เป็นอย่างมากกันเพื่อนเหมือนเอามีดมากรีดกลางใจแล้วเอาเกลือทากันเพื่อนตัวของเต้ยเองได้แต่มองตาปริบๆเห็นครอบครัวเขามีความสุขกันเพื่อนเมียรักของตัวเองกลับไปคืนดีกับผัวเก่ากันเพื่อนกลับไปโอเอกันกลับไปสวีวีวีกันตัวของเต้ยรับไม่ได้กันเพื่อนหลังจากนั้นเต้ยก็เลยตัดสินใจบุกมาถามความจริงในค่ำคืนอันเปี่ยวเหงาดวงดาวอันมืดมิดกันเพื่อนหลังจากเต้ยบุกมาถึงบ้านของปีใหม่ตรงนี้เองเจอภาพบาดตาและบาดใจกันเพื่อนเจอตัวของเบียร์กับปีใหม่นอนอยู่ด้วยกันกันเพื่อนหลังจากนั้นเขาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนใช้กระเจียวที่พกมาจ่อไปที่ร่องจิ๋มของปีใหม่ให้ไม่ใช่นะหยอกหยอกใช้มีดที่พกมาแจกจ่ายความตายให้กับเบียร์กันเพื่อนมันไม่มีเหตุผลอะไรที่สองคนผัวเมียนี้จะมานอนอยู่ด้วยกันเนื่องจากว่าเลิกลากันไปแล้วตัวของเต้ยคิดแบบนั้นกันเพื่อนเขามองว่าถูกหักหลังเขามองว่าถูกทรยศกันเพื่อนเขามองว่าน้องปีใหม่ปันใจให้ผัวเก่าเขาก็เลยแจกจ่ายความตายให้ผัวเก่านั่นก็คือเบียร์กันเพื่อนเรื่องราวของความรักสามเศร้าเราสามคนผัวเก่าก็อยากได้ผัวใหม่ก็อยากมีเรื่องนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST มาฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับผมเหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นที่บ้านควนตะล่อมกันเพื่อนตำบลนาโพอำเภอสวีจังหวัดชุมพรกันเพื่อนมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเธอชื่อจริงว่านางสาววราพรรีแวงอายุ ยี่สิบแปด ปีชื่อเล่นว่าน้องปีใหม่กันเพื่อนผมขอเรียกสั้นๆว่าน้องปีใหม่ก็แล้วกันน้องปีใหม่เองเป็นสาวสวยหน้าตาดีอวบนิดๆกันเพื่อนตามสไตล์สาวใต้กันเลยทีเดียวนม สี่ร้อยซีซีขาวนิดๆติดขาวหน่อยๆกันเพื่อนลักษณะเป็นสาวขาวอวบคมกันเพื่อนตรงนี้เองสวยงามตามท้องเรื่องตัวของน้องปีใหม่นะก่อนหน้านั้นประมาณ เจ็ดแปด ปี เขาคบหากับผู้ชายคนหนึ่งกันเพื่อนคนคนนี้ชื่อว่านายวันชัยแสงสุวรรณอายุสามสิบปีณปัจจุบันนี้ชื่อเล่นว่าเบียร์เบียร์เองมีอาชีพเป็นนักดนตรีกันเพื่อนเขาเป็นมือกลองกันเพื่อนความจริงแล้วแอดมินก็เคยทำงานในวงดนตรีกันเพื่อนอยู่แผนก costume คอยจัดเสื้อในกางเกงในให้หางเครื่องกันเพื่อนเวลาหางเครื่องมาเปลี่ยนชุดตรงนี้เองเวลามันไม่มากกันเพื่อนแอดมินจะเป็นคนคอยเอากางเกงในใส่ร่องจิ๋มคอยเอาเสื้อในใส่ร่องนมกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปแอดมินไม่เอาค่าแรงขอแค่ข้าวกินก็พอขอให้ได้อยู่ใกล้ๆสาวๆคอยจับเสื้อในกางเกงในตรงนี้ก็มีแรงแล้วให้พูดไปเรื่อยนะยอกยอกตัวของเบียร์กับน้องปีใหม่คบหากันได้ประมาณ สองถึงสาม ปีหลังจากนั้นสองคนนี้ก็แต่งงานกันกันเพื่อนปัจจุบันนี้เขามีลูกชายหนึ่งคนอายุสี่ขวบกันเพื่อนความรักเหมือนจะสวยงามความรักเหมือนจะดีแต่ย้อนกลับไปเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วตัวของเบียร์กับน้องปีใหม่เขามีปัญหากันก็เลยเลิกลากันกันเพื่อนสองคนนี้ตัดสินใจต่างคนต่างไปแยกย้ายกันไปเติบโตกันเพื่อนหลังจากนั้นนะตัวของน้องปีใหม่เขาก็เป็นโสดกันเพื่อนในระยะนี้เองตัวของน้องปีใหม่รู้สึกเหงาจิมและเหงาใจอยากมีใครสักคนมากระแทกมาแทรกตรงหว่างขาตัวของน้องปีใหม่ก็เลยไปคุยกับผู้ชายคนหนึ่งกันเพื่อนคนคนนี้ชื่อว่านายนพดลพรหมวิชัยกันเพื่อนอายุสามสิบปีเท่ากับเบียร์กันเพื่อนชื่อเล่นว่าเต้ยตรงนี้เองตัวของเต้ยกับน้องปีใหม่ก็คบหากันได้สักระยะหนึ่งหลังจากนั้นสองคนนี้ก็เลยตัดสินใจใช้ชีวิตเหมือนกับผัวเมียกันเพื่อนไปไปมามาหาสู่กันกันเพื่อนคบกันได้ประมาณ ห้าหก เดือนที่ผ่านมากันเพื่อนหลังจากน้องปีใหม่กับเต้ยคบหากันแรกๆก็เหมือนจะดีกันเพื่อนตัวของเต้ยเองก็มาแจกจ่ายความสุขให้กับน้องปีใหม่กันเพื่อนมีการสอดมีการแทรกมีการกระแทกไปที่หว่างขาของน้องปีใหม่กันเพื่อนสร้างความเสียวซ่านพากันขึ้นสวรรค์นำกันองลององลองเป็นความสัมพันธ์แบบหนุ่มสาวกันเพื่อนแต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้เนื่องจากว่าตัวของเต้ยเองเป็นคนขี้หึงขี้หวงกันเพื่อนและเขาไม่ได้หึงหวงคนอื่นคนไกลเขาหึงหวงเบียร์กันเพื่อนเบียร์ผัวเก่าของน้องปีใหม่เนื่องจากว่าตัวของเบียร์เองหลังจากเลิกกับน้องปีใหม่เขายังวนวนเวียนเวียนมาที่บ้านของน้องปีใหม่กันเพื่อนสองคนนี้เขามีลูกด้วยกันกันเพื่อนเบียร์เองก็อ้างว่ามาหาลูกซื้อขนมมาให้เอาเงินมาให้ก็เลยเจอกับน้องปีใหม่อยู่เป็นประจำกันเพื่อนตัวของเต้ยเองก็ได้แต่นั่งทำตาปริบๆกันเพื่อนผัวเก่ามาหาเมียตัวเองตรงนี้เองเขาไม่รู้จะทำยังไงเนื่องจากว่าสองคนนี้นั่นก็คือปีใหม่กับเบียร์อ้างว่าทำเพื่อลูกกันเพื่อนตัวของเต้ยเหมือนเอามีดมากรีดกลางใจกันเพื่อนเห็นผัวเมียสองคนนี้กลับมารักกันเหมือนสวีวีวีมีความสุขกันตัวของเต้ยรู้สึกหงุดหงิดและรำคาญใจเป็นอย่างมากกันเพื่อนมันกลับมาทีไรก็มาสวีวีวีกันตัวของเต้ยได้แต่นั่งปั่นกระเจียวเหงาเหงาอยู่ใต้โคนมะม่วงกันเพื่อนเห็นผัวเมียเขากลับมารักกันเต้ยเองทำใจไม่ได้กันเพื่อนก็เลยมีปากมีเสียงกับน้องปีใหม่กันเพื่อนเต้ยเองพยายามยื่นคำขาดบอกให้น้องปีใหม่เลิกลากับตัวของเบียร์ไป แต่ตรงนี้เองน้องปีใหม่ไม่ยอมกันเพื่อนบอกว่าเขาเป็นพ่อของลูกตรงนี้เขาขอทำหน้าที่พ่อก็แล้วกันอยากให้ตัวของเต้ยรับได้กันเพื่อนแต่เต้ยเองมันเป็นวัยรุ่นหัวร้อนมันรับไม่ได้มันบอกว่าเดี๋ยวมึงก็ไปหลอยด่ากันอีกมึงเป็นผัวเมียเก่ากันตรงนี้มันทำใจไม่ได้กันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดตัวของเต้ยกับน้องปีใหม่ก็เลยมีปัญหากันกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของเต้ยก็ยกมือบายบายกันเพื่อนบอกถ้าเป็นแบบนี้กูไม่เอามึงก็แล้วกันตัวของเต้ยก็เลยเลิกลากับน้องปีใหม่ไปได้ประมาณ สามสี่ วันกันเพื่อนเหตุผลที่เขาเลิกสั้นๆเลยก็คือตัวของน้องปีใหม่ยังคาราคาซังยังคารูอยู่กับเบียร์กันเพื่อนหลังจากเต้ยเลิกลากับน้องปีใหม่ไปเขารู้สึกเจ็บแค้นและเจ็บใจกันเพื่อนเหมือนว่าน้องปีใหม่หักหลังทรยศเขาตอนเลิกกับผัวเขาก็มารับจบให้กันเพื่อนอุตส่าห์เข้ามารักอุตส่าห์ไม่คิดอะไรมากแต่สุดท้ายท้ายสุดมึงกลับไปเอาผัวเก่าลักษณะแบบนี้เต้ยเองเจ็บใจกันเพื่อนเต้ยเองก็เจ็บแค้นใจเก็บไว้ในความรู้สึกกันเพื่อนรักมากแค้นมากเจ็บมากกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปสำหรับเต้ยกันเพื่อนจนกระทั่งวันชำระแค้นก็มาถึงกันเพื่อนในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเวลาประมาณตีสามกันเพื่อนตัวของเต้ยเขาสืบรู้มาว่าตัวของเบียร์มาพักที่บ้านของปีใหม่กันเพื่อนมันกลับมาหากันอีกแล้วกันเพื่อนมาสวีวีวีมายกล้อกันหรือเปล่าอันนี้แอดมินไม่แน่ใจแต่ตัวของเต้ยเขาสืบมาว่าตัวของเบียร์มานอนที่บ้านของปีใหม่กันเพื่อนเต้ยเองขี่มอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าสปาร์คคันเก่งคันเดิมคันเก่าของเขาฝ่าความมืดมากันเพื่อนท่ามกลางดวงดาวอันมืดมิดค่ำคืนอันเหน็บหนาวกันเพื่อนเต้ยเองขี่มาเรื่อยๆเขาไม่ได้มาตัวเปล่าเล่าเปลือยแต่เขามีมีดปลายแหลมมากันเพื่อนกะมาชำระแค้นกะมาเคลียร์ใจกันเพื่อนเขามุ่งหน้ามาที่บ้านของปีใหม่กันเพื่อนทันทีที่มาถึงบ้านตรงนี้เองเขาเข้าบ้านไม่ได้เนื่องจากว่ามีการล็อกบ้านไว้แต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเต้ยกันเพื่อนเนื่องจากว่าบ้านหลังนี้เขาเข้าออกเป็นประจำกันเพื่อนอยู่กับน้องปีใหม่มา ห้าหก เดือนเขารู้ทางหนีทีไล่หลังจากนั้นเขาก็สะเดาะกรเข้าไปกันเพื่อนปรากฏว่าเขาไปเจอภาพบาดตาและบาดใจแถมมีกางเกงในบาดตูดเนื่องจากว่าตัวของปีใหม่และตัวของเบียร์นอนอยู่ด้วยกันนำกันอ่องลองอ่องลองกันเพื่อนตรงนี้เองตัวของเต้ยไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนไม่มีชุดอธิบายใดๆไม่มีชุดความคิดใดๆที่จะมาอธิบายตรงนี้กันเพื่อนจะอ้างว่ามานอนกับลูกมันก็ฟังไม่ขึ้นเนื่องจากว่านอนด้วยกันสองคนอ่องลองอ่องลองอยู่ในห้องเดียวกันกันเพื่อนลูกก็หลับไปแล้วส่วนสองคนผัวเมียนอนขากายกันลักษณะแบบนี้มันรับไม่ได้กันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดเต้ยเองก็เลยไปสะกิดเบียร์เบาๆกันเพื่อนบอกไอทิศไอทิศมีเรื่องจะเคลียร์พอเบียร์ลืมตามาเต้ยมันไม่เคลียร์กันเพื่อนจังหวะที่เบียร์ลืมตามาเหมือนกับเขาสบตากับมัจจุราชกันเพื่อนตัวของเต้ยเองตัดสินใจควักกระเจียวออกมาแล้วเยี่ยวใส่ที่นอนให้ไม่ใช่เด็กสามขวบนะตรงนี้เองตัวของเต้ยตัดสินใจ ชักมีดออกมาแล้วจ้วงแทงไปที่เบียร์กันเพื่อนเขากดไปแบบเน้นๆแทงแบบไม่ยั้งกันเพื่อนเสียงมีดกระซวกจ้วงแทงไปที่ตัวของเบียร์กันเพื่อนเสียงดังฉึกฉึกฉึกสนั่นหวั่นไหวลั่นห้องกันเลยทีเดียวตัวของเบียร์ได้แต่ร้องโอดครวญกันเพื่อนโอ้ยเอ้ยเอ้ยหลายโอ้ยกันเลยทีเดียวในจังหวะนั้นเองน้องปีใหม่ก็ตื่นลืมตาขึ้นมากันเพื่อนเขาเห็นผัวเก่ากับผัวใหม่กำลังอิลุงตุงนางกันตัวของน้องปีใหม่ก็พยายามห้ามกันเพื่อนบอกไอ้เต้ยไอ้เต้ยมึงหยุดมึงหยุดมึงหยุดใจเย็นๆคุยกันคุยกันแต่ตรงนี้เต้ยมันไม่ฟังกันเพื่อนกดเบียร์ไปสี่แผลเน้นๆกันเพื่อนแทงไปที่บริเวณหน้าอกแทงไปที่บริเวณราวนมซ้ายหลังจากนั้นตัวของเบียร์ก็ได้สติกันเพื่อนเขาตัดสินใจผลักตัวของเต้ยออกจากร่างของเขาหลังจากนั้นเขาก็วิ่งออกจากบ้านวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากอดีตพ่อตาแม่ยายกันเพื่อนบ้านใกล้ๆกันอยู่ห่างกันประมาณสามสิบเมตรตะโกนตลอดทางบอกช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยผมถูกแทงลักษณะเป็นแบบนั้นไปในจังหวะที่เบียร์วิ่งหนีตายก็มีชาวบ้านร้านตลาดหลายคนเขาตื่นขึ้นมากันเพื่อนเขาพยายามควบคุมตัวเต้ยไว้เขาพยายามจับตัวเต้ยไว้แต่ตัวของเต้ยมันอาศัยความไวดุจดังปีศาจมันอาศัยแรงฮึดของมันมีการสะบัดแขนชาวบ้านออกไปหลังจากนั้นมันก็ขี่รถหนีไปกันเพื่อนส่วนตัวของเบียร์เองวิ่งไปล้มฟุบอยู่บริเวณหน้าบ้านอดีตพ่อตาแม่ยายกันเพื่อนหลังจากนั้นชาวบ้านร้านตลาดเขาก็พาตัวของเบียร์ไปส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายท้ายสุดเบียร์เองทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมากันเพื่อนนี่ก็คือจุดจบของเบียร์กันเพื่อนอดีตผัวเก่าอดีตคนเคยรักที่มาตายในบ้านเมียเก่ากันเพื่อนส่วนตัวของเต้ยเองตอนนี้หนีหายเข้ากีบเมฆไปหลังจากหนีหายไปมีการส่งข้อความมาข่มขู่น้องปีใหม่กันเพื่อนบอกว่าอีชิบหายมึงเป็นคนจังไรมึงเป็นคนทำให้กูเป็นแบบนี้กันเพื่อนตัวของเต้ยเองบอกว่าตัวของน้องปีใหม่นี่แหละที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ทรยศหักหลังเขามึงทำให้ชีวิตกูพังนี่คือคำพูดสุดท้ายของเต้ยก่อนจะหายไปกันเพื่อนหลังจากเหตุการณ์สงบหลังจากทุกอย่างคลี่คลายก็มีชาวบ้านร้านตลาดโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ชวีกันเพื่อนไม่นานนักเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มามาเก็บพยานหลักฐานมาตรวจสอบกันเพื่อนมีการสอบปากคำผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ว่าใครเป็นคนก่อเหตุตัวของน้องปีใหม่ซึ่งเป็นคนเห็นเหตุการณ์ก็บอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปว่าคนก่อเหตุนั่นก็คือไอ้เต้ยกันเพื่อนตอนนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังไล่ล่าตัวของเต้ยอยู่แต่ยังจับกุมตัวไม่ได้กันเพื่อนถ้าหากตัวของเต้ยเองถูกจับกุมตรงนี้เองเขาจะถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามาตราสองแปดแปดกันเพื่อนอัตราโทษก็คือสิบห้าปีถึงยี่สิบปีและมีโทษจำคุกตลอดชีวิตถึงประหารชีวิตกันเพื่อนตัวของเต้ยเองไม่ว่าจะหนีไปไหนก็แล้วแต่เขาจะมีคดีติดตัวถึงยี่สิบปีกันเพื่อนข้อหานี้อัตราโทษสูงกันเพื่อนดังนั้นอายุความก็เลยสูงตามนั่นก็คือยี่สิบปีหนีไปได้ก็หนีหนีไม่ได้ก็มามอบตัวซะจะได้รับจบไปกันเพื่อนตัวของเต้ยเองต้องหนีไปแบบนี้อีกยี่สิบปีแต่ถ้าหากเขามามอบตัวตรงนี้เองก็จะต้องเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำจุดจบของเต้ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะหนีตลอดไปหรือว่าจะมาติดคุกอันนี้ผมไม่แน่ใจกันเพื่อน นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำมาเล่าให้ฟังเป็นความรักสามเศร้าเราสามคนที่โคตรอีลุงตุงนางกันเพื่อน ชีวิตคนเรามันสั้นจริงๆกันเพื่อน บางคนจบชีวิตเพราะจิ๋มอันเล็กๆ บางคนจบชีวิตเพราะผู้หญิงคนเดียวกันเพื่อน หลายชีวิตต้องมาสังเวยให้กับจิ๋มกันเพื่อน ตรงนี้เองนำไปเป็นอุทาหรณ์สอนใจกันเพื่อนจะรักใครชอบใครก็ดูกันให้ดีชีวิตเรามีค่ากว่าจิ๋มอันเดียวกันเพื่อน อย่าเอาชีวิตที่มีค่าของเราไปแลกกับเรื่องแบบนี้กันเพื่อน เพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วย ขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม